สำหรับงาน Open Infra Summit Vancouver สองพันยี่สิบสาม เราได้รับโอกาสจากทางองค์กรระดับโลกอย่าง Open Infra Foundation ในการนำเสนอ paper ให้กับชาว OpenStack ทั่วโลกได้รับฟังกัน หัวข้อแรกผมจะพาทุกคนเนี่ยนะครับ มาร่วมรับฟังความไม่เหมือนใครของ NIPA Cloud ในการสร้าง Public Cloud ของตนเอง โดยใช้ OpenStack Ocata ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่ออกมาเริ่มแรกทีเดียวเนี่ยสำหรับ Private Cloud หัวข้อที่ สอง จะเป็นการบรรยายถึงวิธีเพิ่มประสิทธิภาพของ Network Service ของ Kubernetes โดยการนำ บี จี พี Protocol เข้ามาช่วยซึ่งข้อดีเนี่ยมีมากมายอาทิเช่น ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการรับส่ง traffic หัวข้อที่ สาม ความท้าทายหลักของเราก็คือการ implement share core และ dedicated core จากการใช้งาน OpenStack บนฮาร์ดแวร์ที่มีความหลากหลายเนี่ยโดยเรายังคง performance ไว้ให้ได้ในระดับสูง เพื่อให้มีความหลากหลายเหมาะกับ user ในวงกว้าง แล้วก็เป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกเลี่ยงต้นทุนที่สูงจากการใช้งานคลาวด์ระดับโลก